ครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับผมชุดนะครับผมตู้ลำโพงบลูทูธนะครับเบสสิบนิ้วกลาง หกจุดห้า นิ้วนะนะครับผมในราคา สี่พันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับผมนะครับทั้งสองท่านนี้ก็ test เสียงพร้อมกันเลยครับเพราะว่าชุดตู้ไม่เยอะนะครับผมนะครับชุดตู้ทุกตู้นะครับผมก่อนจะมา retest เสียงรีวิวนะครับทางร้านได้ test เสียงไปหนึ่งรอบแล้วนะครับผมนะครับอันนี้รอบนี้ก็มารีวิวให้ชมนะครับ โอเคครับผมรอบนี้ผมจะ test พร้อมๆกันเลยนะครับผมทั้งสองตู้นะครับว่าเป็นราคาเดียวกันนะครับ มามาชมครับเร่งให้เท่าๆกันนะครับผม มา อันนี้ test พร้อมกันสองตู้เลยนะครับผม
นี่เราพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวงมาอยากบังเอาเข้ากันเราจังเห็นเจ้าดอกเทียเดียวยกแรกแหกบาทพี่น้องฝากเป็นไล่พินไล่ยาวจากอาจารย์จ่อไอใจผู้ใดกะเอิญ ยกแรกแหกบาทครับพี่น้องฝากต่อเป็นไล่พินไล่ยาวในช่วงนี้จากทีมงานช่อช้างมิวสิกครับ รายพินจากอาจารย์จ่อไอใจผู้ใดกะเอิญ ฝากตอนพี่น้องนนโพบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ เรียนเชิญพี่น้องครับผมที่อยู่ภายในหมู่บ้านในช่วงนี้นะครับผมออกมาร่วมขบวนแห่พี่นาคน้ำกันออกมาโยมาหยอดมาฟอดเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ จวดจาดไปอาจารย์ใจเฮา มารวมมาโรธมาบุญกับพี่นาคนะครับผมทั้งสองพี่นาคครับผมพี่นาคไม้พี่นาคหาดำเด้อ ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อพี่นาคเด้อ
ครับผมเมื่อกี้ก็โฆษณานะครับได้หยุดเสียงไปกระทันหันนะครับผมนะครับ
ผู้ใดอ่ะ
อ่าอันนี้มาฟังทีละตู้นะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
พี่น้องมือคีย์บอร์ดตัวน้อยๆน้องสันน้องสัน
อันนี้ไม่ได้เปิดนะครับไม่ได้เปิดตัวนี้
น้องโต้งหลานยาโม่นั่ง มือคีย์บอร์ดมาเอาท่านวะ เอาอาจารย์ทองสามเสนเอา ครับผม รวมกับอาจารย์นักดนตรีมือเบสอาจารย์มาดเบสโบราณ น้องชายอาจารย์นั่นครับ
โอเคครับผมนะครับเป็นตู้ที่ถือว่ายอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับผมนะครับยอดขายดีที่สุดเลยนะครับในตู้บลูทูธรุ่นนี้นะครับผมนะครับคุณภาพเสียงนะครับผมนะครับผมการันตีได้ครับถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะครับยกเว้นแต่นะครับผมเรื่องขนาดนะครับก็จะมีความขนาดที่ใหญ่กว่านะครับตู้เล็กปกตินะครับผม โอเคครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงชุดตู้ลำโพงนะครับชุด เจ็ดพันเก้าร้อย รวมส่งกันเลยครับ ครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับผมชุดราคา เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับเดี๋ยวเรามา test ทีละตู้นะครับเพราะว่าวันนี้ตู้ไม่เยอะนะครับผมนะครับเดี๋ยว test ให้ชมนะครับเพื่อความสบายใจนะครับ โอเคครับผมนะครับ ไฟก็จะเป็นสีไอบลูนะครับทั้งสองตู้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาชมคุณภาพเสียงครับ
ใจดำและคำว่าแค่บ่ได้ความน้อยใจ ที่อยู่กับคนนักแค่ น้องน้อง คำว่าฟันในดอกแค่หากใจอ้ายมาพันแปลขอให้แค่กันมา
หากใจอ้ายมาพันแปลขอให้แค่ กันบ้าง
บ่เกี่ยวเด้อบ่เกี่ยว บ่รู้ อย่าบอกเพิ่นว่าหลอดไฟเพิ่นตกแตกแล้วเนี่ย อะเอวมา
บายบาย
มอบแด่เธอแด่เธอโอเค
มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค่คนที่ใจบ่แน่สิแค่กันเด้อบ่ได้
แล้วภาษาใจแล้วก็ที่ฉันในดอกแค่โซมาจากสาวนาคนนี้อ้ายเริ่มแค่ จากสาวนาคนนี้อ้ายเริ่มแค่
ดอกแค่ที่อายบอกแค่ดอกแค่ที่อายบอกแค่
คนใจดำและคำว่าแค่บ่ได้ความน้อยใจ ที่อยู่กับคนนักแท้
ออกอ่านออกมาดู คำว่าสั้นในดอกแค่หากใจอายบ่พันแปลขอให้แค่กันบ้างหากใจอายบ่พันแปลขอให้แค่ กันบ้าง
ฟาวลิ้น ข่าวยศสุดยอด ยาวไปค่ะพิเศษสายแอบแซ่บช่วงนี้
พอเสียงน้อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจให้งานหลายที่บ่มีอะไร
โอเคครับผมนะครับระบบจะเป็นระบบแยก sub อิสระนะครับผมนะครับในแอม เอ บี สี่ Channel นะครับหนึ่งตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามา test เสียงตู้ฝั่งนี้เลยครับสีน้ำเงินล้วนนะครับซึ่งเป็นราคาเดียวกันนะครับผมนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นเบสสิบนิ้วนะครับผมโครงหล่อไว้คู่นะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับผมนะครับแอม class เอ บี หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงส่งงานกันเลยครับ เพลงในจะหยุดนะครับผมผมก็ได้เชื่อมบลูทูธไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ามาชมกันครับเพลงขอบคุณนะครับครับสำหรับผลงานเพลงนะครับทีมงานนะครับชอช้างมิวสิกนะครับผมนะครับบรรเลงได้มันมากนะครับ
คนนี้ สวัสดีผู้ชมทางไลฟ์สดด้วยนะจ๊ะ เอาใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว ใครไม่มีผัวอาศัยเอวให้เร็วบ่ได้แลกเดียวเอาเร็วอย่าได้มาเต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อครับแม่ยาอย่าอย่าด่านินทาลูกไพ่ของมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆเมื่อตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก็จะเป็กจังแคลอาการส่งพอเปิดนำกัน เอามาเด้อมาเด้อ บ้านนนโพมีรถเฮช่อช้างเด้อพี่น้องเด้อ มีใจก็ตามมา สวัสดีเจ๊อูอันยองด้วยนะคะ อาเฉอ
โอเคครับผมนะครับสำหรับการ test เสียงนะครับอ่าก็จบไปนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับผมอุปกรณ์แต่ละชุดนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมนะครับ อ่าแล้วมาชมกันเลยครับอุปกรณ์นะครับผมนะก่อนอื่นก็นะครับ ขอขอบคุณนะครับไปยังลูกค้านะครับผมทั้งสี่ท่านเลยนะครับผมนะครับ ก็จดไว้นะครับแต่ไม่รู้วางไว้ไหนนะครับ <laughs> นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาขอบคุณลูกค้ากันเลยนะครับผมนะครับสำหรับท่านแรกนะครับผมนะครับชุดตู้ลำโพงบลูทูธสีดำเทานะครับผมขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดชัยภูมินะครับ ชุดต่อมานะครับผมชุด ตู้ลำโพงบลูทูธสีชมพูขาวนะครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดชลบุรีนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะครับ อ่าต่อมานะครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับผมจากจังหวัดนะครับ สมุทรปราการนะครับชุดตู้สีน้ำเงินล้วนตัวนี้เลยนะครับผมนะครับ ต่อมาก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมนะครับชุดตู้แนวนอนดำล้วนนะครับตัวนี้เลยนะครับ นะครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมนะครับก็ขอบคุณลูกค้าจากกทมนะครับผมนะครับ ไหนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับหาก่อนนะครับเพราะว่า มัน อ่า เอาแล้ว รายชื่ออีกตู้หนึ่งไปไหน นะครับกทมนะครับเป็นตู้เปล่านะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมนะครับแพ็คเรียบร้อยนะครับโอ้ติดแล้วครับติดรายชื่อแล้ว นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดกทมนะครับสั่งตู้เปล่ามิแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับสีดำแดงนะครับผม โอเคครับผมนะครับ อ่าถ้าใครยังไม่รู้ก็ นะครับย้อนดูคลิปนะครับก่อนๆได้เลยนะครับผมนะครับชุดตู้ลำโพงบลูทูธก็เป็นเบสสิบนิ้วนะครับกลาง หกจุดห้า นิ้วแอมระบบคาร์ดดีจิ๋วนะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับแยก sub อิสระนะครับตัวส่วนนี้ก็จะมี pre เจ็ด band นะครับแยก sub อิสระหนึ่งตัวนะครับมีคาราโอเกะเครื่องเล่นบลูทูธวัดโวลต์นะครับสวิตช์ปิดเปิดสองตัวแจ็ค input ก็คือแจ็คสัญญาณเข้านั่นเองนะครับเอาไว้รองรับสัญญาณคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆนะครับจะเป็นทีวีกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมได้หมดนะครับกลาง หกจุดห้า นิ้วหนึ่งคู่แหลมจานสี่นิ้วหนึ่งคู่เบสสิบนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบหกโครงหล่อแม่เหล็กสองก้อนไว้คู่นะครับหนึ่งดอกนะครับผม พัดลมระบายความร้อนหนึ่งตัวนะครับ แอมนะครับ เอ บี Channel นะครับหนึ่งตัวระบบแยก sub นะครับในการจัดการของระบบเสียงนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น switching นะครับจ่ายไฟหนึ่งตัวนะครับ ด้านหลังก็จะมีน็อตหูกระต่ายนะครับหนึ่งคู่นะครับผมปลั๊กแยกสวยๆนะครับโอเคครับผมนะครับขอขอบคุณลูกค้านะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาสั่งทำนะครับและขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี และ นะครับพี่ๆน้องๆนะครับลุงป้าอาที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับถ้าชอบได้ผลงานนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ